ต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนะคะ ช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ฝนตกไปแล้วนะคะ ฝนตกไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เก่งก็มาเดินดูเนาะ เนี่ยค่ะ กิ่งที่แมงพวกแมงพวกนี้ค่ะ มันชอบมากัดกินเนาะ กัดกินจนกิ่งอะโยหมด เก่งก็เลยเอาปูนแดงอะค่ะ มานะ เพื่อที่จะมายาให้กับกิ่งที่มันโดนกัดไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เก่งบอกว่าแมงมันชอบแอบมาตอนคืนอะบอกได้เลยอะค่ะ ว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่อยากให้มันกัดเลยอะแล้วเก่งเอาปูนแดงมาทาไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้มันมากัดซ้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เก่งก็จะเอาปูนแดงนะคะ มายาไว้ก่อน เพราะว่าไม่อยากให้มันกัดซ้ำสงสาร สงสารน้องทุเรียนนะคะ โดนกัดจนแบบว่านะ กิ่งหักหมดอะบอกได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเก่งเดินดูนะ ว่ามีกิ่งไหนอีก มันกัดจนโยหมดอะเพื่อนๆ มันกัดจนโยหมดมา เดี๋ยวเรามายากันอีกนะคะ เอาปูนเนี่ยค่ะ มาทานะคะ เพราะว่าเก่งไม่อยากให้กิ่งหัก เอาโปะไปก่อน ให้มันเหม็นๆ มันจะได้ไม่มากัดซ้ำนะคะ ให้มันเหม็นๆ มันจะได้ไม่มากัดซ้ำ แล้วเก่งก็ไม่อยากให้กิ่งหัก ไม่อยากให้กิ่งหักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ไม่อยากให้กิ่งหักเนาะ มายาเพิ่มไว้นะคะ อ่ะ ยาไว้ก่อน มา เดี๋ยวจะมีอีกนะคะ มี มีอีก ซึ่งเก่งเห็นนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเก่งมาเดินดูละ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ นะ เนี่ยต้นเนี้ย นี่เห็นไหม เนี่ยดูมันกัดดิ กิ่งกำลังอ้วนๆเลยนะเพื่อนๆ กิ่งกำลังแบบว่าเท่านิ้วชี้เก่งแล้วอะต้นนี้ค่ะเป็นต้นที่เก่งรักมาก เพราะว่าเขาแบบว่าช่วง ช่วงประมาณหน้าฝนนะคะ ช่วงเออหน้าหนาว หน้าหนาวที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย เออบอกได้เลยค่ะว่าเขาแพ้อากาศเนาะ หรือไม่ก็โดนยางมะม่วงนี่แหละ แล้วก็เสร็จแล้วอะค่ะ ทิ้งใบทั้งต้นเลยนะ ทิ้งใบทั้งต้นเลยนะคะ แล้วก็เก่งก็สั่งปุ๋ยมาใส่ให้เขาเนี่ย เก่งก็เพิ่งจะใส่นะ ใส่ไปได้หมดไปกระสอบหนึ่งเป็นอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาดีใจมากเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาปูนมายาแนวไว้นะคะ เพราะว่าเก่งไม่อยากให้ไอ้แมงเนี่ยค่ะมันมากัดจนกิ่งหักเนาะ เดี๋ยวเราเอาปูนทาไว้ก่อน ทาไว้อะค่ะ เผื่อมันจะแบบว่าไม่กัดเพิ่มนะคะ เพื่อนๆ มันจะเหม็นๆ มันก็จะไม่มา นี่ เราทาปูนไว้นะ ทาปูนไว้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกิ่งอื่นอีกนะคะ นี่มันกัดเจาะลำต้นเห็นไหม เห็นมันเจาะลำต้นไหมคะ กิ่งนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเก่งก็จะเอาปูนทานะคะ ไม่ให้มันเจาะ เพราะว่ากลัวกิ่งหักนะคะ เพื่อนๆ ปิดไว้ก่อน เอาปูนอัดปิดไว้ก่อนนะคะ ถ้าปูนปิดปุ๊บเงี้ยค่ะ มันจะไม่มายุ่งนะ มันจะได้กลิ่น กลิ่นแล้วมันก็ไปนะคะ อ่ะ สงสารนะคะ น้องๆทุเรียนนะคะ เก่งบอกได้เลยเนี่ย เก่งก็จะเอาปูนแดงเนี่ย มาทาปิดไว้นะ สงสาร สงสารน้องทุเรียนมาก ไม่อยากให้เขาโดนกัดเพิ่มเติม นะคะ แล้วก็ตรงไหนเนี่ยค่ะ ที่เขาแบบว่าเป็นแบบเป็นโดนกัดเนี้ย เก่งก็จะเอาปูนเนี้ยมาทา ทาปิดปิดไว้นะคะ อ่ะ แล้วก็ปิดปิดไว้นะคะ เพื่อนๆ มันเจาะ มันเจาะนะ เนี่ย ปูนเนี่ยค่ะ เก่งก็เป็นปูนแดงเนาะ ปูนแดงที่เป็นปูนกินหมากเนี่ยค่ะ มาทาเพิ่มนะคะ ค่ะ กิ่งไหนที่โดนเจาะเนี่ยค่ะ ก็ไล่เอาปูนมาแต้มๆกันนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้มันกัดเพิ่ม แล้วก็จะได้ไม่หัก กิ่งจะได้ไม่หัก ต้นจะได้ไม่หักนะคะ เสียดาย อืม อ่ะ ทาไว้ อ่ะ โอเค ข้างบน นี่ มันจะตั๊กแตน ตั๊กแตนตำข้าว มีตัวตั๊กแตนด้วย อ่ะ อ่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อ่ะ ปูนแดงนะคะ เราช่วยได้ เราก็ทำได้เท่านี้ค่ะ เอาปูนแดงอะค่ะ มาทาลำต้นที่มันโดนแมงกัดนะคะ กิ่งจะได้ไม่หัก เอาถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เก่งด้วยฝนตกลงมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่ะ ก็ทำได้เท่านี้นะคะ เยียวยาเป็นการเยียวยาไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ อ่ะ ทาป้องกันเอาไว้ อ่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมผลไม้ยืนต้นนะคะ วันนี้เก่งก็ไปก่อนแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ